นะครับตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่ศูนย์อาหารนะครับเป็นคล้ายๆกับบนห้างแบบบิ๊กซีครับชั้น3ก็จะเป็นศูนย์อาหารแล้วก็มีอาหารแบบ ข้าวแกงตักขายครับ ประมาณจานละ 11 3 3 3 30 บาทนะครับ30 33 บาท แต่ที่ผมสั่งเนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือกับข้าวแบบสั่งทำเลย เพราะว่าสั่งแบบนู้นนะมันต้องบอกชื่อเขาถูกแล้วเขาถึงจะออกบิลมาแล้วเอาบิลมาเอาอาหารอีกทีหนึ่งผมเลยกินแบบนี้ ลองดูครับนี้ก็ไม่แพงนะครับ สองอย่างเนี่ยราคา130 บาทก็90 90 90,000 ดองก็4 3 2 130 บาทประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นกุ้งคล้ายๆกับกุ้งผัดพริกเผานะครับ นี่ครับเป็นอย่างเงี้ยกุ้งผัดพริกเผาน่ากินมาก และอันนี้คือคล้ายๆกับต้มยำเต้าหู้ครับ กินแบบต้มยำเต้าหู้นะครับ เดี๋ยวผมลองชิมน้ำดูนิดนึงรสชาติเป็นไง หวานไปนิดนึงครับ แต่ก็อร่อยนะ รสชาติแปลกใหม่ดี น้ำซุปอร่อยครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย135 บาทแล้วกันนะผมจะเริ่มกินชิมกุ้งดูเป็นไงบ้าง ผมลืมบอกไปนะครับ ที่ Việt Nam เนี่ย พริกก็จะเผ็ดนะฮะ เค็ม รสชาติออกเค็มๆนะครับ กัดใจ สั่งกุ้งครับแคลเซียม กินเต้าหู้หน่อย ร้อน ร้อนอยู่ อร่อย อร่อยครับ ถูกใจผม อร่อยจริงๆ เล่าให้ฟังวันก่อนที่ผมไปกินร้านอาหารที่ แนะนำโดย ไกด์บุ๊กพวกนักที่พเนตนะครับดีบางที่นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ขึ้นราคาไว้เนี่ยเขาจะคิดราคาคนละราคากับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวกับชาวเวียดนามเองจะคิดคนละราคาเพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านไหนไม่มีราคาผมแนะนำว่าเช็คราคาดูก่อนถ้าเกิดดูแล้ว ไม่ไว้วางใจก็กินร้านอื่นดีกว่า แต่ที่นี่โอเคครับ ฟู๊ดคอร์ดนะครับที่ คล้ายๆกับบิ๊กซีครับ อยู่ที่จังหวัดคันโถหรือเกิ่นเทอนะครับประเทศ Việt Nam เอาเลยไหม มา อร่อยครับ ผมชอบไปนี่มาก มันอร่อย ร้อน เต้าหู้นี่อมความร้อน กินกุ้งก่อนให้กุ้งหมดก่อนครับ อร่อย นี่ครับ เต้าหู้อย่างเงี้ยสุดยอดเลยครับ ร้อนนะครับ ขอน้ำ อันนี้ก็กุ้งครับจะหมดแล้วครับเพราะว่าเต้าหู้ร้อนอยู่เลยกินกุ้งก่อน อร่อยครับ เที่ยวสะใจครับ hotsia.com